สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ทริปนี้นะคะ เราจะไปเยี่ยมฟาร์มของแม่เล็กนะคะ เป็นฟาร์มหมูนะคะ Peppa Pig <laughs> โน้จะขึ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวจัสมินจะไปกับมอเตอร์ไซค์นะคะ บลูฟิชก็คือจักรยานยนต์
อ๋อเอาพี่เจนยกน้องเลย
เอายก โน้นนะ เอาขึ้นเองเลยไปเลยก็ขึ้นเลยอ่ะ
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายแม่ก่อนเอาเจนขึ้นด้วย
bye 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 ดีใจไปเลย
บ๊ายบายแม่ก่อนเร็ว ยังเป็นไหมนี่ ไม่เป็นไม่เป็น เราจะไปดูหมูกันนะคะ
คงกัน เอานะคะเริ่มไปแล้วออกจากเทศบาลอยู่แถวไหนพี่เล็ก น้องกาเหรอ bye bye นี่นะคะเราถึงแล้วฟาร์มหมูของป้าเล็กนะคะ ฟาร์มป้าเล็กมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยเต็มเลย จัดมิน นี่มีบ่อเลี้ยงปลาดุกด้วยนะ อ๋อพอก๊อกมาล่อรับอยู่เลย <laughs> ฟาร์มหมูแม่เล็กนะ อุ้มได้อุ้มเหมากันนะ <laughs> นี่ จัสมินเร็ว
อ้าวไปดูเลยไปดูเลยจับเลยลุงก๊อฟจับไปทีดิ
เอาเลย อันนั้น Peppa Pig พ่อมันลูก
แม่
แม่มัน แม่ <laughs> แม่มันหนูเอ๊ะหนูชอบเหรอ ชอบเอาเลยอุ้มได้อุ้มเหมากันเลย
เอาไหมเอากลับบ้านไหม
จับโยนไปสักตัวเลยห้ามนอนเลยเลยแม่นอนมาแม่ไม่เคยนอนเลยนี่
เอาตัวเล็กวะเอาตัวเล็กวะเผื่อนว่านะ
ดู
เอาเลยเอา
ยังเกรง
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยอุ้มเร็วหนูอุ้มเร็วอุ้มเร็ว
เอาอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มเร็วหนูอุ้ม
เอาอุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มเร็วหนูอุ้มเร็ว
ฮะ
จับมาตัว เอากินนม
เร็วไปจับเร็วยังเกรงอยู่เลยอ่ะหนูเร็วไปจับเป็นใส่โคกแล้วลูกจับเร็วหนูจับเอาหนูจับ
ลงแรงไว้ไม่นอนเลย
<laughs> มันหิวนม
จับเร็วจับเร็วมันกัดไหมอ่ะ ไม่กัด
เอาจับไม่กัดเอาหนูจับเจ๊
เอาเจ๊นะ ว้าย
จัดมินดูเร็ว
เอาไหมตัวนี้ ตัวโตสุดแน่เลย
13 ตัวด้วยนะพี่เล็กนะ
จากที่ตายไปตัว
เดี๋ยวใจไม่เจอเบอร์
เออน้ำเหลืองมึงดิ
14นะโอ้นั่งสี่เลยตา
ถ้าเกิดเบอร์โต้
เออ
แต่เราเจอหนึ่งจ้าไม่โต้งล่ะเลย
มีสีดำด้วยสีดำ
สีดำหนูจับเร็วหนูไม่ต้องกลัวหนูจับเร็ว
อะไรอะไร
อ้าวหมูจริงจับเร็วหนูอุ้มเลย
อ่ะอุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มเร็วอุ้มหมูเลย อุ้มเร็วอุ้ม Peppa Pig เลย
อ่า บัตเตอร์ฟิก
Peppa Pig ใช่นั่นไง Peppa Pig ที่มันมีไดโนเสาร์อ่ะ
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม
อ้าว <laughs> อย่างเกรงอยู่เลยไปเลยไง เลยอุ้มเร็วปลาเล็กให้เราแล้วตัวนั้นน่ะเราพากับเบลเยียมเดี๋ยว
ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวอุ้มเลยอุ้มเลย แต่เบียร์กับหมูมันมีเบียร์กัน
ก็ลูบก่อนก็ลูบก่อนก็ลูบ
อ๋อ
เออ
อืม
อ่า
อืมลูกเจเมม
เออ
อ้าว ก็จะได้เอง
เอ้ไม่หมู
มาม่าพริกเหรอ มาม่าพริก
มาปี thank you well แซกกุ๊ก
ลำ มาม่าพริก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอายกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้พ่อกบด้วยเร็วขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอายกมือไหว้ขอบคุณค่ะ เอาไหว้ไหว้พ่อกบด้วย เก็บ เกยเรายังเกยแล้ว
ไป
จับใครจับใคร
เอาไปบ้าน
เอาขอบคุณค่ะ
กับเจไปกับเจไปลูก
ไป
อ๋อมันได้กันมั้ง
ไม่ลูกไปเอาก้าว
ไม่ทงแล้วพี่เล็กไป
อะไรบ้านอะไรอ๋อ
ไม่หมดพอดี
เรียกอะไรจิ๊บเกินน่ะ
คลิป ไก่ เรียกไก่ก็เขาโลกว้าง
หมูให้ไก่ไป
เอาไปให้ไก่ด้วยไป
เจกับเจกับเจกับเจมา
เอา ฟาร์มของป้าเล็กมีแม่เล็กมีทุกอย่างเลย เอา
เยอะไปแล้ว
โอ้ไก่เจ๊เอาพี่เล็ก ถึงมากินได้
บ้านก้าวเดี๋ยวก้าวเรื่องอะไร
เอาเข้าไปอีกนิดนึง
เออ กินเร็ว
ไปจับเลยไปจับเลย
เอาไปจับเร็ว
ไปจับเลยไปจับเลย
ปูมาเร็วตัวปูมาเร็วตัวปูมาเร็วตัวปูมาเร็ว
อืม เรียกอะไร ไม่ตัวแต่ว่ามันจับยากไก่เจ๊
30ของนู่นไม่เยอะ
ถึงก็เลี้ยงไว้กินเนื้อว่าใครไปเลย
ไม่เราเลี้ยงไว้ลูกหมอมาร่องตัวมาเลย
เลี้ยงเล่นๆนี่
ฮะ ว่าจะมาร่องตัว
อ๋อมาเร็วนะว่ามาเร็ว
แล้วช่องตัวถึงเกิดปักเดียวนะ กินไก่ดูนะแม่เล็กจะไปจับไก่กิน <laughs> ดูแม่เล็กจับไก่ เอามาเร็วหนูจะกินไก่ <laughs> นี่ดู ไม่ได้จับไก่แล้ว <laughs> เอาหนูไปช่วยไป หนูไม่หนูไปช่วยแม่หนูไปช่วยแม่เล็กจับไปหนูจะจับเล็กไปวะ พี่เล็กก้อยตายไหมเดียว รูดมาเลย ก้อยบิน <laughs> ไก่บินไก่บิน
ยัดมีเนื้อได้
ได้เลย ไปเร็ว
บีบี
เบบี้เอาจะกินไหมหนูจะกินไหมเอากินเร็ว
เอากินเลย
กินเลยกิน เอาหนูบอกหนูจะกินไก่เอาไปกินแล้ว
ตอก
โอ้โหแม่เล็กมีความพยายามมากเลยนะครับ นี่ก็ตั้งให้ปลาวัดไปเลย นักเลย มินเลยมินไม่อุ้มนะลูกหมูกาลองเป็นหมูมาจากบ้านนู้
ไหนหมูมันร้องยังไงอ่ะ
เนี่ยย่างได้เลย
หมูร้องยังไง
สักเดือนหนึ่ง
นี่ก่อยลบปลาว่ากันนั้น มาอยู่ย่างปลาดูก่อน
นี่จะมีทำแบบนี้นะ
เดือนหนึ่ง ไปถึงดู
เอาเลย หวานไปเลย
วัน
ว้ายโห มากเลยเหรอจีเนาะ
โอ้เต็มเลยปลา
หมูเร็วนะ
แต่น้อยพี่เด็กไม่ได้มาเลขฮ้อนมาเลขกันนะนี่
ยังไม่มา
วันกลางเลยครับ
จะมีลงไปอีกแล้วลงไปอีกไกลๆเลยหนูโยนไกลๆเลย
เอาเลย
โอ้
เอาเลย เอา
เวสปลา
ได้มาเลยคิด
แรงได้กับเนี่ย
ไม่มันเหมือนกันภาษาเนเธอร์แลนด์กับภาษาอังกฤษเหมือนกัน
แต่มั่วไม่เหมือนนะเบอร์
มูไม่เหมือนกัน แต่ก็รู้ว่าปีกันเพราะก็เล่การ์ตูนไง
อ๋อ ฟิตฟิต เย็ดโน
เย่ ได้
ไม่ได้
จัสมินก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ก่อนละ น้องว่าหน้าโตรน้ำตายจัง <laughs> หนูรดไปทั่วเร็ว มาปี
มาพริก โอ้พี่ก็มาอ่านแม่มูดิ ให้กินแล้วไหมแม่มู เอาลุงก็มาเร็ว น้ำก่อนน้ำ มาม่าพริก มา
ไม่รู้มาม่ามันหรอเรากับปีเล็กว่าปลือ <laughs> แม่มู เอาไปดูเต่าดูเต่า อ๋อมีกบกันนะจาน นู่นไง เอาไม้ก็โลปีเล็ก
อ๋อไป
เราอยู่ไปปลอมไป จัสมินเดี๋ยวไปดูกบ
นี่กบเหรอ ก็ว่าเรือเจ็น
โอ้ กิกเกอร์
ภาษาเบลเยียมมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
กิกเกอร์ โอ้
มันอยากได้ตุก
พ่อไปไหนนี่
อะไร มันเล่นเป็นไม่ตุกยังเลย
กบนี่พ่อไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
กิกเกอร์
กบพ่อไปไหนอ่ะ
เออจึงเอาจับไปดูกบ
นี่นี่
เอาไหม แม่จับไหม
โอ้แม่เล็กพามาดูกบอีก กบเยอะมากเลย
ไหนไปดูอะไรจะมาดู
หนูเต็มเลย เอาเดินไปดูเร็วเดินไปดู มีกบ ทำเมนูอะไรดีวันนี้ ไก่ก็มีกบก็ยังปลาก็เยอะเอาอันนี้บอยังไม่มี อันนี้เขาล้างบอนี่ฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้อันนี้มันยังเล็กอยู่นี่กบว่าอึ่งอ่างไง กบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อ
นี่
ไอ้นี่กันไปย้ายมันโดดนะ
เจ็บมา
เอาไปดูไปดู
เต่ากันนะคะ ดูวันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
พี่แรกกันมันจะกอดเคลกันจัง
น่ากลัว เอาอันนี้กินตัวนี้ ที่ว่าอุ้มไปบ้านเหมือนหรอหน้าบ้านตั้งใจเติมจังข้างหน้ามันกัน
มือ
ตู้
พี่เล็กระวังมันทุบมือกาดนะ
ไอ้แรก
นี่ตาข้างกันน่ะ
เมื่อพูดต้องเดี๋ยวว่าเดี๋ยวบ้าน
โอ้จัสมินเก
โอ้ จะเป็นกีเลยเอ้า
โอ้
ไอ้เมย์เนี่ยมันแรงฮะ
ดูเร็วเต่า
ตัวใหญ่ไหม
ทำไมตัวใหญ่มากเลยเต่านู่นโต๊ะสเก็ปพาร์ตแกเกิน
มันกัดไหมแม่
กัดเลยไม่อ่านเต่าเลยอ่ะ
ไหนเนี่ย มากกินเนี่ยนะกินเป็น
เอากินเร็วกินเร็ว
ลอยกินเด็กแกหมักก้อนหมักไม่
ดูให้เร็วดูให้ดีๆเร็ว อาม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  อามอาม
จัสมินมานั่งนี่เลยนี่นั่งนี่
เต่าอยู่ในนี้นี่แม่พันธุ์เต่า นี่ก็จะไข่ตรงนี้
ได้กูได้กูอะไร ไม่ใช่แบบนั้น
หนูมันกินหรือเปล่าหนูให้กินแล้วเอาดูดิดูดิ อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้า ย่า อ้ำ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 
ผมไม่ได้กินอ่ะ
มันไม่เจ็บนะมันมีเนื้อนะ
ไม่เจ็บเหรอ
กูไม่ได้กินนะ
แต่ว่ามาเล่นเร็ว
เต่าเอ้ยเต่า
หนูอย่าเข้าไปใกล้เกินนะเดี๋ยวมันจะตกมือ
แต่เอา
โอ้ย อย่าเข้ามาใกล้เกินเดี๋ยวมันกัดมือนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่พี่ตะวันอ่ะ
เดี๋ยวลอยอยู่
หนูอย่าใกล้เลย
เอาวิ่งแก้นี่ใส่นะ
<laughs> มาพอเราเดินไปถึงเกาลูกบัวนะ
มันตะบัว
อะไรบัวนะเหมือนในเพลงเลย
เต่าเอ้ยเต่าเต่ามันมีสีขา สีตีนเดิน
ร้อยเลยมาฟาร์มไม่เล็กได้เล่ครบทุกอย่างเลย โอ้น้องมันเล่นขึ้นมาเลยนะ เพลง ได้เลย หนูอย่าเอานิ้วแย่มันนะโอ้โอ้เยอะเลยขึ้นนู่นไหนขึ้นมาจากนู้น
เปิดได้เหรอ
หอยท่ามตัวลายลายนี่ โอ้จัสมินแก
เอาเลย เนี่ยระวังระวังมันกัดนะ
เดี๋ยวนะ เอ้ย โอ้ย
นั่งนั่งนั่ง
ความไฟใหญ่
เก้าปี
เต่าตาย นี่แหละนั่งแบบนี้แหละ
บ๊ายบาย